ทำได้ได้เกือบสมบูรณ์นะคะ ยกเว้นว่ามันมีท่อนสำคัญที่เป็นท่อนพีคของเพลงเนี้ย
ดูรองเท้ามันมันไม่มีต้องไป
เอ่อ เจอหน้าที่ไหน
จะเห็นหรือไม่เห็นล่ะ
เนี่ยนะ
เอาไว้ให้รู้สึกร้องดีกว่าครับเอาไว้ให้รู้สึก
เห็นไหม
ไปถึงแล้วไปถึงแล้วโอ้ยโอ้ยไปถึงแล้วเนี่ยได้ทุกอย่างลองอ่ะลองนิดนึงไหม
อ๋อหนูกินไปกระป๋องเดียว เนี่ยดูอยู่ข้างหน้า หน้าอีฟินฟิตเนสเนี่ย
ได้
เขามีเขามีเขามีนี่อยู่
แล้ว คุณลองชี้ เราก็ร้องเยอะ
เขาจัดงานประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
เขาเรียกว่าท่อนขายเลยนะตรงนี้นะ
แม้จะร้องทีเดียวแต่หนูเนี่ย
จะออกมาหาไม่
ใช่แล้ว เนี่ย
หนูว่าแล้วใช่ไหมคนเลยจะจะถามว่า
ไอ้ ที่สูงคือพี่สูงเนี่ยปุ๊บ
แม่แม่จะซื้ออะไรอื่นอีกเปล่าจะเดินลงไป
เห็นไหม
เนี่ยเพราะมันสละสลวยแต่ของหนูมันยังไม่มันยังไม่สละสลวยร้องให้มันตั้งก่อนได้ไหมคะลูก
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ก็ไหนกูยังเห็นเลย
นะมันยังไม่มันยังไม่เพราะมันยังไม่
กูไม่เห็น
smooth นะลูกมันต้องค่อยๆโหนขึ้นไปอย่างที่พี่สุเขาทำเนี่ย
เขาเรียกโหนข้ามห้วย
เอออะไรเงี้ยนอกนั้นชอบมาเลยอันเนี้ยเฉพาะแต่ คนงามใจร้ายอะไรพวกเนี้ยเนี่ยท่อนที่เป็นแบบเนี้ยมันยังไม่ถูกใจพี่เท่าไหร่มันต้องให้มัน smooth กว่านี้ให้มันแบบให้มันสุดกว่านี้แต่นอกนั้นน่ะหนูทำได้ถูกใจพี่ตั๊กหมดเลยเสียงเนี่ย
ครับ
เห็นไหม
โดยเฉพาะเสียงอะขึ้นมาเนี่ยพี่ก็ซื้อแล้วอะเสียงเขาเพราะเสียงไพเราะมากๆเลยได้นิดนึงนะนะไปเพิ่มพลังให้ได้อีกนิดเดียวแค่นั้นเองนอกนั้นดีหมดเลยค่ะลูกจ๋าเดี๋ยวรอบหน้าสู้ๆนะลูกนะ
ไหนวะ
อ่ากำลังใจมาเต็มพี่สุคะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเขาเข้ากันกับพี่ตั๊กไหมคะ คล้ายๆเล็กน้อย พี่ตั๊กเดินไปตรวจการบ้านอยู่ค่ะว่าลอกหรือเปล่า ลอกหรือเปล่า
อย่าเดินครับกรรมการนั่งเป็นที่เป็นทางผมโทรเรียกเทศบาลจับเลยดีกว่า เออ
ไหนวะ
อยากบอกว่าน้ำจ๋า
คนคอมเมนต์อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้น้ำบอกว่าที่เลือกเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นท่อนพีคท่อนสูง รู้ไหมว่าถ้าถ้าเราทำได้ เราจะได้คะแนนมาก แต่วันนี้ มันเหมือนน้ำ
อ๋อหันหลังอยู่
ประคองเสียงไม่อยู่ นาสิกดันไม่ขึ้น แล้วก็ เสียงวันนี้มันเหมือนเส้นเสียงไม่แข็งแรง มันมีความขลุกขลักอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพี่พี่ฟังพี่มีความรู้สึกเหมือน ถ้าเสียงแบบนี้มันเหมือนเสียงไม่สมบูรณ์ พักผ่อนน้อย หรือคนที่ไอจัดๆ วันนี้เสียงมันมีความรู้สึกเหมือนคอจะแตก